ธรรมะบำบัด ตอน วิธีดับเหตุแห่งทุกข์ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเต็มไปด้วยเหตุกับผล ทำเหตุอย่างนี้มีผลอย่างนี้ ทำเหตุดีมีผลดี ทำเหตุชั่วก็มีผลชั่ว ผลชั่วก็เป็นผลลบของความทุกข์ เวลาเราจะแก้ปัญหาหรือแก้ทุกข์ เราเลยไม่ได้ไปแก้ที่ตัวปัญหาหรือตัวทุกข์ แก้ต้องแก้ที่ต้นเหตุ สิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ ถ้าดับเหตุ สิ่งนั้นถึงจะดับ ไปแก้ตัวผลไม่ได้ อย่างเราเกิดมามีร่างกายอย่างนี้ ร่างกายนี้เป็นผล เป็นวิบาก เกิดมาแล้วต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายไป เราจะไปให้มันไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าไม่อยากจะแก่ ไม่อยากจะเจ็บ ไม่อยากจะตาย ก็ไม่ต้องเกิด ถ้าทำเหตุแล้วผลมันต้องมี เหมือนอย่างเราซุ่มซ่าม เดินหกล้มหัวแตกอะไรอย่างนี้ หัวมันฟาดพื้นไปแล้ว อยากให้มันไม่แตก มันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องทำเหตุ อย่าซุ่มซ่าม คนส่วนใหญ่ไม่ได้มุ่งไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แต่มุ่งไปแก้ที่ตัวปัญหา หรือตัวทุกข์ อย่างภาวนาก็อยากไม่ทุกข์ ทุกข์มันเป็นตัววิบาก แก้ไม่ได้ มันมีศัพท์ธรรมะอยู่กลุ่มหนึ่ง ชื่อไตรวัฏ วัฏฏะเริ่มจากกิเลส แล้วก็กรรม แล้วก็วิบาก วิบากเป็นผลจากการกระทำ กรรมเกิดขึ้นเพราะมีอกุศล มีกิเลส พอมีกิเลส ก็เลยกระทำกรรม การทำกรรมแล้วมีวิบาก อย่างบางคนปากร้าย ใจร้ายชอบเอาเปรียบ แต่ผู้อื่น แต่อยากให้ผู้อื่นรัก พอถูกเขาเกลียด ที่ถูกเกลียด เพราะทำกรรมไม่ดี ไประรานเขา ทำไม่ดีต่อเขา เพราะมีกิเลส อยากโน่น อยากนี่ มีความโกรธ พอมีกิเลสแล้วก็ไปทำกรรม อยากไปด่าเขา ไปแกล้งเขา ไปเบียดเบียนเขา ก็ได้รับวิบาก เขาเกลียด คนก็ชอบคิดว่าทำอย่างไร จะทำให้หายเกลียด จะแก้ที่ความเกลียดไม่ได้ อยากให้เขาเกลียดเรา อยากให้ทุกคนรักเรา แต่ไม่มองที่ต้นเหตุที่ทำให้เขาไม่รัก ไม่มองถึงต้นเหตุที่ทำให้เขาเกลียดอะไรอย่างนั้น ฉะนั้นศาสนาพุทธจะไม่แก้ที่ผล ผลคือตัววิบาก การแก้ปัญหาเราจะแก้ที่ต้นเหตุ พระพุทธเจ้าท่านก็สาวยาวไปถึงการหาเหตุ ผลคือความทุกข์ ท่านดูว่าความทุกข์มันจะเกิดอะไร มีอะไรอยู่ ความทุกข์ถึงมีอยู่ ความทุกข์ เช่น การแก่ การเจ็บ ความตาย มีอยู่เพราะมีความเกิด มีชาติ ท่านก็ดูต่อไป ทำไมถึงมีชาติ ทำไมถึงมีการเกิด เพราะว่ามันมีความดิ้นรนของจิต จิตมันดิ้นรน เพราะมันมีความยึด มันยึดในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ยึดในเรื่องราวที่คิด ยึดถือในความเห็น ยึดถือในแบบแผน วิธีปฏิบัติที่งมงาย ยึดถือในความหลงผิด ยึดถือในความคิดว่าตัวเรามีอยู่จริง ยึดอยู่ว่าเรามีตัวตนจริงๆ ท่านสาวยาวต่อไปอีก ทำไมมันถึงยึด มันยึดเพราะมันมีความอยาก ทำไมถึงมีความอยาก เพราะว่ามันมีความรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ มายั่ว มีสุขมีทุกข์ มีความไม่สุข ไม่ทุกข์มายั่ว พอมีความสุขเกิดขึ้น ก็อยากได้ อยากมี อยากเป็น มีความทุกข์เกิดขึ้น ก็อยากให้หมดสิ้นไป ฉะนั้นมันมาจากตัวเวทนาอีกทีหนึ่ง ตัวอยากท่านก็ดูต่อไป ทำไมมันถึงอยาก อยากมันมาจากไหน อยากมันเกิดขึ้นตอนไหน ความอยากมันเกิดตอนที่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มันกระทบอารมณ์ กระทบอารมณ์ที่ดีก็ชอบ กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีก็ไม่ชอบ ถ้าชอบก็อยากให้มันเกิดขึ้นอีก อยากให้มันคงอยู่ ถ้าไม่ชอบก็อยากให้หมดสิ้นไป ตกอยู่ในอิทธิพลของความรู้สึกสุข ความรู้สึกทุกข์ ตัวนี้แสบนักหนา ในโลกนี้มีใครหวาดระแวงความกลัว ความสุขบ้าง ไม่มี มีแต่เราหวาดระแวงเกรงกลัวความทุกข์ เพราะฉะนั้นใจเราอยากมีความสุขตามมาตลอด เราอยากสุข เราอยากไม่ทุกข์ เพราะเราติดอกติดใจในความสุข เราเกลียดชังในความทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านสอนต่อไปอีก ดูลงไปอีก ความสุขความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเกิดตอนไหน ความสุขความทุกข์อยู่เฉยๆมันไม่เกิดหรอก มันเกิดขึ้นเมื่อ ตา หู จมูก ลิ้น กาย กระทบรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกาย มันเกิดเมื่อใจกระทบธรรมารมณ์ อย่างใจเรากระทบความคิดอย่างนี้ แล้วมีความสุข คิดอย่างนี้มีความทุกข์ ฉะนั้น สุข ทุกข์ มันก็มาจากผัสสะอีกที อาศัยผัสสะเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นมา ผัสสะมีได้เพราะเรามีตา มันก็เลยเห็นรูป เพราะมีหูมันก็เลยได้ยินเสียง มีจมูก มีกลิ่น มีลิ้น มีจมูกก็มีกลิ่น มีลิ้นก็มีรส มีร่างกายก็สัมผัส ความเย็นความร้อน ความอ่อน ความแข็ง ความตึง ความไหว มีใจก็สัมผัสความนึกคิดปรุงแต่ง อาศัยผัสสะก็เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มีผัสสะเพราะว่ามีอายตนะ มีตา มีหู จมูก ลิ้น กาย ใจ ถึงกระทบรูป เสียง กลิ่น โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ กระทบแล้วมันก็เกิดสุข เกิดทุกข์ เกิดสุขขึ้น เกิดทุกข์ขึ้นมา ใจก็มีความหิวโหย หิวความสุข อยากให้ความสุขอยู่นานๆ ความสุขหายไปก็อยากให้ความสุขกลับมา ตรงที่ความสุขยังไม่มี อยากให้มันมี เรียกว่ากามตัณหา ตรงที่มันมีแล้วอยากให้มันอยู่นานๆ เรียกว่าภาวะตัณหา ตรงที่มันมีแล้วไม่ชอบ เขาเรียกว่าวิภาวะตัณหา ที่กระทบการของมัน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของเรา มีขึ้นมาเพราะอะไร เพราะมันมีจิต มันมีจิตที่หยั่งลง อย่างบางทีเราภาวนา จิตรวมลงไปเลย จิตดับลงไป แล้วต่อมาจิตยังเคลื่อนขึ้นมาได้อีก มันกระทบความรู้สึกก่อนทางหายใจ มันเกิดนามธรรมขึ้น ปรากฏขึ้น แล้วมันขยายความรับรู้ออกไปอีก อีกระดับหนึ่ง กระทบไปที่ร่างกาย ร่างกายก็ปรากฏขึ้นมา ฉะนั้นอาศัยวิญญาณ ก็เป็นปัจจัยที่ให้เกิดนามรูป นามมันมาก่อน เวลาเราภาวนา เรารู้เลยจิตเคลื่อนขึ้นมา ยังไม่มีร่างกาย มีความรู้สึกเกิดขึ้นก่อน แล้วพอความรู้สึก มันเหมือนแสงสว่าง มันเหมือนแสงที่จุดไฟขึ้นมาในที่มืด ก็เห็นสิ่งที่อยู่ใกล้ๆ ก่อน สิ่งที่อยู่ใกล้ๆ กับจิต เราก็คือพวกนามธรรม ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายเกิดขึ้นชัดเจนขึ้นมาก่อน พอเราสุมไฟสว่างมากขึ้น ก็เห็นของที่อยู่ห่างร่างกาย อันนี้ในตำราเขาไม่ได้พูดไว้ หลวงพ่อภาวนา หลวงพ่อเห็นอย่างนั้น อาจจะเห็นถูกหรือผิด ก็ฟังหูไว้หูเถิด เราค่อยภาวนาของเราเอาเอง แล้วดูว่าถูกหรือไม่ถูก วิญญูชนรู้ด้วยตนเอง ตอนนั้นไปนั่งภาวนาอยู่วัดสนามใน ไปฟังหลวงพ่อเทียน หลวงพ่อท่านก็มาขยับ จิตรวมทุกอย่างหายไปหมด แล้วพอจิตมันปรากฏขึ้น ผุดขึ้นมา มันเหมือนแสงสว่างผุดขึ้น กระทบความรู้สึกนึกคิด แล้วแสงมันก็สว่างมากขึ้น กระทบออกมาถึงร่างกาย ร่างกายก็ปรากฏขึ้น ตัววิญญาณมันก็ทำงานขึ้นมา ตัวจิตก็ทำงานขึ้นมา ก็เลยได้รูปได้นามมา ตัวจิตมันทำงานขึ้นมาได้ เพราะความปรุงแต่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจคือตัวสังขาร ท่านดูต่อไปเถิด สังขารเป็นความปรุงแต่งบ้าง ปรุงชั่วบ้าง ปรุงความว่างเปล่าบ้าง แล้วแต่จะปรุง ถ้าปรุงอะไรมันก็เกิดจิตขึ้นมาทั้งนั้น เห็นไหมจิตมันเกิดขึ้นเร็ว เป็นคราวๆไม่ใช่ของอมตะ มีจิตเกิดขึ้นเป็นวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณเกิด ก็เกิดรูป เกิดนาม อาศัยสังขารปรุง ตัวสังขารมันปรุงมาจากอวิชชา มีอวิชชาเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้เกิด ฉะนั้นตราบใดที่ยังมีอวิชชา ยังมีกิเลสอยู่ จิตมันก็ทำงาน ตรงที่จิตทำงานนั้นเรียกว่า จิตมันทำกรรม คือตัวสังขารนั่นแหละ ตัวภพนั่นแหละ ตัวสังขารก็คือการทำงานของจิต ตัวภพก็คือการทำงานของจิต เกิดจากกิเลส เกิดจากอวิชชา ความไม่รู้แจ้งเห็นจริงในรูป นาม กาย ใจ จริงๆก็คือไม่รู้จักโลก สิ่งที่เรียกว่าโลก ก็มีรูปธรรม นามธรรม เท่านั้น ถ้ารู้จักรูปธรรมทั้งหลาย มีเหตุก็เกิด หมดเหตุก็ดับ บังคับมิได้ มีแต่ความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุปัจจัย นามธรรมทั้งหลาย มีเหตุก็เกิด หมดเหตุก็ดับ บังคับมิได้ เป็นไปตามเหตุปัจจัย ถ้าเห็นอย่างนี้ เรียกทำลายอวิชชาลงไป อวิชชาคือการไม่รู้อริยสัจ ไม่รู้ว่าทุกข์ คือตัววิบากมาจากเหตุ เหตุมีทั้งฝ่ายดี เหตุฝ่ายชั่ว ก็เป็นเหตุเหมือนกัน มันมาจากความไม่รู้แจ้ง แทงตลอดในรูปนามธรรมนี้ ฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าสอนวิปัสสนากรรมฐาน สอนเพื่อให้เราตัดตรงเข้ามาแก้ที่ต้นเหตุที่แท้จริง คือความไม่รู้อริยสัจ หรือตัวอวิชชา ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักตัวสมุทัย ไม่รู้จักนิโรธ ไม่รู้จักมรรค ไม่รู้หน้าที่ต่อตัวทุกข์ ไม่รู้หน้าที่ต่อสมุทัย ต่อนิโรธ ต่อมรรค เราจะค่อยๆฝึก ค่อยเรียนลงมาที่รูปธรรม นามธรรม ที่ประกอบกันเป็นตัวเรานี้ อย่างจิตใจเรา ร่างกายก็ได้ หยาบหน่อยเริ่มแต่ร่างกายก็ได้ พวกเราเคยเห็นไหมว่าร่างกายเป็นทุกข์ เราเห็นเป็นคราวๆ เวลาเจ็บป่วย หิวโหย เหน็ดเหนื่อย ง่วงเหงาหาวนอน รู้สึกมันทุกข์ เวลามันแข็งแรงดี มันไม่รู้สึกว่าทุกข์ เพราะฉะนั้น เราไม่ได้เห็นว่าร่างกายนี้คือตัวทุกข์ เราเห็นว่าร่างกายนี้ทุกข์บ้างสุขบ้างต่างหาก ยอมรับไหมตรงนี้ ร่างกายนี้ทุกข์บ้าง สุขบ้าง ร่างกายไม่ใช่ตัวทุกข์ ต้องเจริญวิปัสสนา เต็มเหนี่ยว มีสติระลึกรู้ลงในกาย มีจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ ผู้ดู ทรงสัมมาธิสมาธิ มันจะเห็นเลยร่างกายนี้มีทุกข์อยู่ตลอดเวลา มีกายเมื่อไหร่ มีทุกข์เมื่อนั้น จะเห็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าร่างกายนี้ มีทุกข์ มีสุขบ้าง มันจะเห็นทุกข์ล้วนๆ แค่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้น วิธีฝึกให้ร่างกายมันทุกข์ล้วนๆ ทำอย่างไรถึงจะเห็น ท่านสอนหลักไว้แล้ว อย่างสอนอานาปานสติ ทำไมต้องหายใจออก เราหายใจออกเพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจเข้า ทำไมต้องหายใจเข้า ก็เพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจออก เพื่อหนีทุกข์ไปเรื่อยๆ เราเปลี่ยนอิริยาบถ อิริยาบถหายใจออก หายใจเข้า เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อหนีความทุกข์ ลองหายใจออกอย่างเดียวสิ ทุกข์ตายเลยทีเดียว ต้องตายจริงๆ หายใจออกแล้วหายใจเข้าไม่ได้ ตายแน่ๆ ร่างกายนี้แตกทันทีเลยแหละ หายใจออกไปเรื่อยๆ แล้วไม่ได้หายใจเข้าก็ทุกข์ หายใจเข้าแล้วไม่ได้หายใจออกก็ทุกข์ ฉะนั้นที่หายใจออก หายใจเข้า ก็เพื่อแก้ทุกข์ ทำไมเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เพราะว่าทุกข์นั้นหนามันทุกข์หนัก เราก็ต้องขยับ ยืนนานมันทุกข์ เราก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เดินนานมันทุกข์ เราก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ นอนนานมันทุกข์ เราก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ อย่างนอนก็เพลิน นอนพลิกไปพลิกมา เปลี่ยนอิริยาบถ นั่งก็นั่งขยับไปขยับมา หรือเปลี่ยนจากนั่งลงไปนอน ทำไมต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เพราะว่าความทุกข์มันบีบคั้น นั่งนานก็ทุกข์ เดินนานก็ทุกข์ ยืนนานก็ทุกข์ นอนนานก็ทุกข์ บางคนบอก นอนไม่ทุกข์หรอก ไปดูคนที่เขาเป็นอัมพาต ลุกไม่ได้ นอนอยู่ทั้งปีทั้งชาติ นอนจนตัวเน่าหลังเน่า อาทิตย์เดียวก็เน่าแล้วคน เกิดแผลกดทับ เกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนอิริยาบถ อย่างอิริยาบถละเอียดเลยก็คือ ลมหายใจของเรา อันนี้ในตำราเขาก็ไม่ได้เรียกอย่างนั้นหรอก แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงในร่างกายนี่แหละ ขยับในร่างกายนี่แหละ ทำไปเพื่อหนีทุกข์ เรามีสติอยู่ เนืองเนืองเราจะเห็นเลย กายนี้มันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก กายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกอิริยาบถ เฝ้ารู้เฝ้าดูไปจนมันแจ้ง กายนี้มันคือตัวทุกข์ล้วนๆ มีแต่ความทุกข์มาก ทุกข์น้อย อย่างเราหายใจออก จนต้องการหายใจเข้าแล้ว ตอนหายใจเข้าเรามีความรู้สึกสุขหน่อยนึง หายใจเข้าต่อไปก็ทุกข์แล้ว ฉะนั้นตรงที่ว่าความสุขหน่อยหนึ่ง มันก็คือตอนนั้นความทุกข์มันยังน้อยอยู่ เราก็รู้สึกเป็นสุข พอความทุกข์มันแรงขึ้น เราก็จะรู้สึกว่าเราทุกข์ ในร่างกายนี้เราหนีความทุกข์ด้วยการเปลี่ยนแปลงอิริยาบถ ด้วยการขยับตัว จิตนี้ก็เหมือนกัน หนีทุกข์ด้วยการขยับ อย่างเราเห็นรูปนี้ เห็นซ้ำๆ เห็นทีแรกก็มีความสุข เห็นไปเรื่อยๆ เบื่อ เบื่อมันก็เป็นทุกข์ มันอยากไปดูอย่างอื่น ไม่อยากดูต่อแล้ว อย่างทีแรกเห็นดอกกุหลาบสวย ดูแล้วชอบใจ อยู่ได้สักพัก เดี๋ยวก็อยากดูอย่างอื่น ฟังเพลง เพลงนี้เพลงโปรด ฟังแล้วมีความสุข ฟังไปฟังมา เบื่อเพลงนี้แล้วต้องเปลี่ยนหาเพลงอื่น การเปลี่ยนอิริยาบถของใจก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ อยู่กับอารมณ์นี้นานๆ เบื่อแล้วเป็นทุกข์ ก็เปลี่ยนไปหาอารมณ์ใหม่ ไปหาอารมณ์อื่นมาทดแทน เพราะฉะนั้นการที่เราเที่ยววิ่งร่อนหาอารมณ์ เปลี่ยนไปเรื่อย เราจะไม่เห็นหรอกว่าจิตเป็นทุกข์ เหมือนร่างกายเปลี่ยนอิริยาบถไปเรื่อย มองไม่ค่อยเห็นหรอกว่าร่างกายเป็นทุกข์ มีแต่ความทุกข์มากหรือทุกข์น้อย จิตใจนี้มันเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อย ถ้าอยากดูว่ามันทุกข์หรือไม่ทุกข์ ลองอยู่ในอารมณ์อันเดียว อยู่ไปเรื่อยๆ เช่น ท่องพุทโธ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ ทีแรกอาจจะสุข ท่องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใจมันก็ดิ้น อยากไปหาอารมณ์อื่นแล้ว มันเบื่อพุทโธ มันอยากออกไปดูอย่างอื่น อาจไปดูสังโฆ หรืออย่างอื่นแทน เฝ้ารู้ เฝ้าดูลงไปเรื่อยๆ หรือจิตใจมีแต่ความแปรปรวน ความสุขประเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวก็ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นสั่งให้หายก็ไม่ได้ นี่ดูจิตดูใจ มีแต่ของไม่เที่ยง มีแต่ของบังคับไม่ได้ ดูซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็จะรู้เลยว่า จิตนี้เป็นตัวทุกข์ มีแต่ความทุกข์มาก ทุกข์น้อย ตอนไหนทุกข์น้อย เราก็เหมือนจะสุข ตอนไหนทุกข์มาก เราก็มองว่ามันทุกข์ ภาวนา เราเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เรามีสติ ระลึกรู้ รูปธรรมนามธรรมไปด้วยจิตตั้งมั่น เป็นกลาง ไม่มีอคติ รู้อย่างเป็นกลาง ดูไปเรื่อย สุดท้ายความจริงมันก็ต้องปรากฏ ความจริงไม่หนีไปไหนหรอก ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ความจริงก็คือ กายนี้คือตัวทุกข์ ใจนี้คือตัวทุกข์ กายมันตายได้ ใจมันตายได้ แต่ความจริงที่ว่า กายกับใจเป็นตัวทุกข์ไม่ตาย เป็นอมตะ ตัวธรรมะที่ว่ากายกับใจเป็นตัวทุกข์ ก็คืออริยสัจสี่ ข้อแรก เรื่อง เลคือเรื่องทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อีกกี่ร้อยกี่พันองค์ ท่านก็สอนธรรมะอันเดิมนี้ ก็สอนอริยสัจสี่ รูปนามนี้คือตัวทุกข์ ถ้าเราอยากมีอยากเห็นทีแรก ก็รูปนามมันทุกข์ มันไม่เกี่ยวกับเราหรอก แต่พอเรามีความอยาก มีความยึดขึ้นมาในใจ เราทุกข์ไปด้วย เพราะฉะนั้นตัวตัณหา ความอยากนำความทุกข์เข้ามาสู่ใจเรา ที่จริงโลกมันก็ทุกข์ของโลก กายมันก็ทุกข์ของกาย ใจมันก็ทุกข์ของใจ แต่พอเรามีความอยาก มันกลายเป็นเราทุกข์ขึ้นมาอีกแล้ว มันเข้าไปยึดโลก เข้าไปยึดรูป ยึดนาม เพราะฉะนั้นการที่เราคอยเรียน คอยรู้ รู้กายรู้ใจไปเรื่อย อดทน รู้ทันจิตได้ รู้ไป จิตเป็นหัวหน้าเป็นประธานในธรรมะทั้งปวง จิตของเราก็คือจิตหัวหน้าโจร โจรร้ายคือตัวอวิชชา ไม่ได้อยู่ที่อื่น ตัวอวิชชาอยู่ที่จิตเรานี่เอง เพราะฉะนั้นรังโจรไม่ได้อยู่ที่อื่น รังโจรก็คือจิตของเรานี้แหละ เราสังเกตอยู่ที่รังโจร เดี๋ยวเราจับตัวหัวหน้าโจรได้ โจรมาอยู่ในบ้านเรา เรามัวแต่ตระเวนว่าโจรอยู่ที่ไหน อยู่บ้านคนโน้นหรือคนนี้ หรืออยู่ในสนาม หรืออยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ โจรอยู่ในหัวใจเรา อวิชชาไม่ได้อยู่ที่อื่น อยู่ที่จิตเรานี่เอง ฉะนั้นเรามีสติ เรียนรู้ลงมาในจิตในใจ เราได้รู้มาตรงนี้เลย หัวหน้าโจรมันอยู่ในจิตเรา มันทนสติ ทนปัญญาเราไม่ได้หรอก ภาคเพียรสะสมสติปัญญาไปเรื่อย สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่น เพราะฉะนั้นเรามีสติ ระลึกรู้ว่าสภาวะไปเรื่อยๆ แล้วสติจะเกิดบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ปัญญาจะเกิดจากความตั้งมั่นของจิต คือเกิดจากสัมมาสมาธิ ฉะนั้นจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ร่อนเล่หลงไปทางหู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ เพลินๆไปจิตใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัว ปัญญาก็เกิด มีสติ มีปัญญานี่แหละ จะซักฟอกทำลายล้างกิเลสออกจากใจเราได้ บางคนบอกพระพุทธเจ้าหรือศาสนาพุทธเป็นพวกมองโลกแง่ร้าย เริ่มต้นก็สอนเรื่องทุกข์แล้ว ในการแก้ปัญหาทุกอย่างเลย เวลาเรามีปัญหา อย่างสมมุติธุรกิจเรามันจะเจ๊ง ทำไมมันขาดทุน ธุรกิจเจ๊ง ธุรกิจขาดทุนล่ะ ตัวทุกข์คือตัวผล คือตัวปัญหา เวลาแก้ อยู่ๆจะให้มันหายขาดทุน ทำไม่ได้ ต้องไปดูเหตุที่มันขาดทุน เห็นไหม แก้ก็ต้องแก้ที่สมุทัย ที่เหตุ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอน กระทั่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ หรืองานวิจัย งานวิเคราะห์สมัยใหม่ อยู่ในกรอบที่ท่านสอนเอาไว้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไม่มีใครต้านทานได้เลย หลักของธรรมะ หลักของอริยสัจ ท่านบอกว่ากงล้ออริยสัจหมุนไป ไม่มีใครต้านทานได้ ในเรื่องทุกข์กับเหตุของทุกข์ เป็นเรื่องฝ่ายโลก ตัวนิโรธกับมรรคเป็นเรื่องเหตุผล ฝ่ายธรรมในโลก เราเห็นชัดแล้วว่าทำเหตุก็ต้องมีผล ในทางฝ่ายธรรมะ เราเจริญศีล สมาธิ ปัญญา การทำวิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลฝึกจิตให้ตั้งมั่น แล้วเจริญวิปัสสนากรรมฐานไป แล้วสุดท้ายอริยมรรคก็จะเกิด สาธุ